พระอาทิตย์สวยเนอะ
ตอนนี้ต้นไม่อยากสัมผัส ไม่อยากแตะต้องใครทั้งนั้น โอ้ย
ต้นไม่อยากสัมผัส
ตัวเองทำอะไรอ่ะ
เติมน้ำมันดิ น้องเต็มถัง
จ่ายแบบไหนดีครับ
จ่ายแบบไหนก็ได้ที่ไม่ต้องสัมผัสกันค่ะ
ได้ครับ
ไม่อยากสัมผัส มีเลือกตั้ง3แบบ
1. จ่ายผ่าน QR Payment ทั้งไว ทั้งปลอดภัยได้ทุกธนาคาร 2. จ่ายผ่าน EDC Mobile ง่ายๆ รูดบัตรได้เอง หรือยังสามารถสะสมคะแนน Blue Card ได้ แค่บอกเบอร์โทรศัพท์ หรือ 3. จ่ายผ่านแอป Blue Connect แค่สแกน QR Code และสะสมคะแนน Blue Card ได้ทันที
ไก่ทอดร้านโปรดของต้นก็ไม่ต้องสัมผัส กาแฟที่ต้นชอบอ่ะก็ไม่ต้องสัมผัส
หนึ่งในมาตรการวัด เว้น ไว้ ด้วยความห่วงใยจาก PTT Station เติมเต็มทุกความสุข
รักกันจริงต้องไม่สัมผัสกันเนาะ